สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านครับ วันนี้ผมลือครับสอลือไทยครับ วันนี้มีหัวข้อประเด็น นะครับ จะมาพูดคุยกับเพื่อนๆสมาชิกนะครับ ก็เชิงขอความคิดเห็นหรือ ขอคำชี้แนะด้วยกับแนวคิดวิธีคิดแบบนี้นะครับ ว่ามันถูกมันต้องมันควรไหมเห็นควรกับผมไหมนะครับ เรื่องหัวข้อก็มีอยู่ว่าไก่ถูกไก่แพง นะครับ ไก่ถูกไก่แพงหลายคอมเมนต์ชอบพูดว่าแพงเกินจับต้องราคาไม่ได้แพงเวอร์ราคาเวอร์นะครับหลายๆคอมเมนต์นะครับแพงเวอร์ราคาจับต้องไม่ได้มันจะเก่งสักขนาดไหนเชียวราคาขนาดนี้นะครับไม่มีคำว่ารากหญ้าไม่มีคำว่าราคาเข้าถึงนะครับ คืออย่างนี้ครับ เรามาแยกประเด็นคำว่า ความถูกความแพงก่อนนะครับ ความถูกความแพงเนี่ยมันอันดับหนึ่งเลยเนี่ยมันอยู่ที่ความพอใจก่อนนะ มันอยู่ที่ความพอใจก่อนนะไก่เนี่ยมันเป็นสิ่งที่เราสามารถข้อดีของไก่ชนอ่ะรู้ไหมว่าทำไมคนถึงเขายังให้ความสนใจมาเท่าทุกวันนี้รู้ไหมเพราะว่า มันเป็นสัตว์เลี้ยงที่คุณสามารถตั้งราคาขายเองได้นะครับตั้งราคาเองได้ตั้งราคาผสมได้ตั้งราคารับฝากผสมได้หรือตั้งราคาขายลูกไก่ได้นะครับมันไม่ได้ต้นทุนคนเราอาจไม่เท่ากันนะครับต้นทุนอาจจะไม่มีเลยขอลุงขอป้ามานะครับสายขอสายพันธุ์ไม่มีต้นทุน ก็จะขายคู่ละหมื่นก็ขายได้เพราะคุณไม่มีต้นทุนนะครับแล้วก็ไม่มีใครว่าด้วยนะครับเพราะว่าไก่คุณเนี่ยคุณสามารถตั้งเท่าไหร่ก็ได้นะครับ ที่อย่างนั้นไม่มีใครว่าคุณว่าแพงเหรอนะครับประเด็นมันก็อยู่ที่ตรงที่ว่า ให้เปลี่ยน mindset ครับแนวคิดนะครับ ผมว่านะไก่เนี่ยให้มันแพงๆไว้เถอะอะไรแพงเนี่ยคนมันแม่งสนใจเชื่อผมดิอะไรแม่งแพงเนี่ยคนแม่งให้ความสนใจอะไรแม่งแพงเนี่ยนักลงทุนแม่งชอบมองอะไรแม่งแพงเนี่ยมันมักมีคุณค่านะครับอย่าให้มันถูกเลยครับไก่ชนนี่นะผมอยากจะให้มันแพงนะครับคนขายแพงเขาแพงเพราะอะไรเขาแพงเพราะสาเหตุอะไรหนึ่งแพงจากการแข่งขันมาประวัติศาสตร์ เงินเดิมพันนะครับที่เขาได้มานะครับในการแข่งขันการประกวดประชันมา2คือสายพันธุ์ที่ต่อยอดทาง DNA ทางพันธุกรรมนะครับออกมาเป็นไก่ที่มีคุณภาพนั่นก็เลยทำให้เขาแพง3ความหายากของสายพันธุ์นะครับความหายากความ limited นะครับ ความต้องการที่สูงกว่ากำลังการผลิตเขาเรียก demand supply นะครับนั่นก็คือสาเหตุที่ทำให้มันแพงนะครับเมื่อคนอยากได้มากๆกำลังการผลิตมันน้อยเนี่ยคิวมันก็ยาวมันทำให้ราคามันแพงขึ้นคนที่บอกว่าแพงเวอร์แพงอะไรผมไม่เข้าใจว่าสมองคุณ เป็น คนที่เห็นแก่ตัวนะผมบอกเลยเป็นคนถ้าคุณขายแพงมั่งนะครับ มีคนว่าคุณเห็นแก่ตัวคุณจะรู้สึกยังไงเอ้ยมีคนว่าคุณแพงเวอร์คุณจะรู้สึกยังไงนะครับ ผมว่านะแพงก็ไม่ต้องไปสนเราซื้อไม่ไหวเราก็ไม่ต้องซื้อ นะครับเราซื้อไม่ไหวเราก็ไม่ต้องซื้อนะครับมองสินะครับทำไก่เนี่ยไม่ใช่มองโอ้ยผมมาไปชนอย่างเดียวมันจะชนได้ไหมนะครับมันจะเก่งไหมนะครับไม่ใช่มองมุมเดียวไม่ไปมองด้านเดียวดิทำไก่ชนนะครับ มองหลายๆด้านมองรอบๆตัวก่อนนะครับทำไก่ชนเนี่ยมองหลายๆด้านนะผมจะบอกให้นะอย่ามองด้านเดียวมองแต่มุมเก่งอย่างเดียวมองแต่มุมว่ากูเก่งแล้วกูไม่ง้อใครอย่างเดียวนะมองมุมนั้นไม่ได้นะครับต้องมองมุมรอบๆตัวว่าเก่งแล้วเนี่ยมันขายได้ด้วยหรือเปล่าเก่งแล้วเนี่ยมันมีความต้องการหรือเปล่ามันเก่งแล้วเนี่ยมันเก่งเฉพาะตัวหรือเปล่าหรือมันเก่งทั้งเหล่าทั้งกอไม่งั้นเขาจะเรียกคำว่าเหล่ากอมีไว้ทำไมล่ะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมองรอบๆตัวมองว่าไอ้พวกที่มันเก่งๆที่มันดังๆที่มันแพงๆอยู่เนี่ยทำไมมันถึงแพงทำไมมันถึงเก่งเราจำเป็นที่จะต้องหามาเพื่อที่จะเขาเรียกอะไรเพิ่มมูลค่าทางสายพันธุ์ให้กับไก่เรานะครับเก่งให้ตายสายไม่ดังก็ขายยากหรือว่าไม่จริงนะไม่ได้อวยฟาร์มใหญ่ฟาร์มดังหรอกนะแต่ไก่นะไม่ใช่ดังทุกตัวนะไก่ไม่ใช่ดังทุกตัวไม่ใช่ดังทุกฟาร์มไม่ใช่ดังทุกสายด้วยนะครับแล้วก็ไม่ได้แพงทุกฟาร์มไม่ได้แพงทุกตัวแพงทุกสายนะคุณไปโฟกัสที่มันแพงๆเพราะอะไรคุณก็มองว่ามันจะไปได้มองว่ามันจะเก่งนะครับแต่ราคาผมเคยบอกไปแล้วว่ามันไม่ได้การันตีว่าความเก่งมันการันตีโอกาสที่จะเก่งการันตีโอกาสที่จะดีโอกาสการันตีโอกาสที่จะเป็นใบเบิกทางในการทำวันข้างหน้านะครับคุณอย่าลืมนะต้นทุนมันมีทุกคนทำไก่เนี่ยต้นทุนมันมีทุกคนนะครับสายป่านไม่ยาวก็อยู่ไม่ได้นะครับสายป่านไม่ยาวก็อยู่ไม่ได้นะครับใครจะพูดยังไงผมไม่สนอะถ้าในมุมผมนะใครจะพูดโอ้โหอย่างนั้นอย่างนี้ไม่มีราคาแล้วอยู่คือก็เก็บเงินดีๆแล้วก็เล็งผมพูดหลายทีแล้วนะเก็บเงินดีๆแล้วก็เล็ง ติดตามเขาก่อนมันแพงเพราะอะไรวะหนึ่งมันแพงไก่แพงมันแพงหลายอย่างนะถ้ายุคหลังหนึ่งแพงโปรโมทสองแพงกระแสนะครับสามเนี่ยแพงเพราะมันเก่งจริงๆสี่เนี่ยแพงเพราะมันมีความต้องการแพงเพราะมีความต้องการนะครับความต้องการในที่นี้คือไม่ได้หมายความว่ามันจะเก่งนะแต่ตัวนี้จะคือตัวเติมยังอยากได้เบอร์แข้งสายนี้เราไปฟังมาหรือเราได้ยินข่าวมาว่าสายเนี้ยลูกตัวเนี้ยมันจ่ายลูกเป็นไก่เบอร์แข้งดีแข้งดีมากหลายๆคนได้ไปประสบความสำเร็จเติมเต็มในส่วนที่ขาดเรื่องเบอร์แข้งเรื่องกระดูกสายนี้เติมเรื่องแข้งหน้าสายนี้เอาไปทำแล้วแข้งหน้ามีตลอดมีมาไม่หลุดอันนั้นคือแต่งเติมทางพันธุกรรมบางคนบอกเอามามีแต่แข้งหน้าเอามามีแต่เบอร์แข้งแต่โง่ผมถามหน่อยเถอะพระเจ้าคุณบุญช่องเอ้ยบะหมี่สำเร็จรูปเขายังเขียนว่าบะหมี่สำเร็จรูปฉีกซองมาแล้วเนี่ยยังฉีกเครื่องปรุงใส่ต่อเลยนะครับยังต้องเติมน้ำเลยยังต้องปิดฝาต้องเติมผักเลยนะครับกว่าจะกินได้นะครับมันไม่มีหรอกสำเร็จรูปสำเร็จรูปคือในสนามไปเห็นในสนามมาเปลี่ยนคนเลี้ยงเปลี่ยนคู่ชน มันก็ไม่ได้เก่งเหมือนเดิมนะไก่อะนะครับเปลี่ยนสนามเปลี่ยนคู่ชนก็ไม่ได้เก่งเปลี่ยนคนเลี้ยงก็ไม่ได้เก่งเหมือนเดิมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นอะไรที่ยุ่งยาก มาก ในการทำไก่ชนก่อนอื่นคุณจะมีไก่เก่งได้นะผมแนะนำเลยนะ ไก่เก่งไก่ขายแพง และขายไก่ได้นะคุณเปลี่ยนตรงนี้ก่อนเปลี่ยนใน mindset สมองคุณก่อนนะครับอย่าไปเห็นแก่ตัวให้มันแพงๆไปไก่เนี่ย นะครับ มันแพงๆไปนะครับ สายบนแพงๆกูทำกูซื้อไม่ไหวกูก็เอาสายล่างมาทำขายได้เหมือนกันครับชั้นลูกไม่ได้ก็เอาชั้นหลานชั้นหลานไม่ได้ก็เอาชั้นเหลน นะครับขายได้เหมือนกันนี่มันแพงๆไหมแล้วมันจะขายได้ตรงไม่ได้ตรงไหนคือเราตั้งใจพัฒนาให้ไก่เรามันเป็นยังไงนะครับให้ไก่เราเป็นยังไงขายได้เหมือนกันไม่ต้องกลัวเชื่อผมใครขายไม่ได้โทรมาจะให้คำปรึกษา นะ ขายไม่ได้เพราะอะไรหาเหตุมันก่อนนะครับคุณจะเอาไก่เทวดามันจะไปขายได้ยังไงนะครับ หนึ่งนะครับจะเอาไก่เทวดาไปขายได้ยังไง ไก่เทวดาคือหมายถึงจะเอาแบบสารพัด108 9,000เชิงเหมือนคนโทรหาผมอะ ถามว่าโอเคเขามีโอกาสมีสิทธิ์คาดหวังแล้วเราก็บอกว่ามันมีโอกาสที่จะเป็นอย่างนั้น นะครับแต่ถ้าคุณอยากได้ราคาแบบนั้นแบบนั้นแบบนั้นมันไม่มีหรอกให้การันตีให้ใครไปการันตีไก่ได้วะโตมามันจะเป็นแบบนั้นแค่บอกว่าทิศทางมันจะเป็นแบบนั้นแบบนั้นได้นะครับแค่บอกทิศทางมันจะเป็นแบบนั้นแบบนั้นได้เหมือนกันแม่ตัวละ 50,000 แม่ตัวละแสนแม่ตัวละล้าน ก็แค่ได้บอกว่ามันเป็นจ่ายลูกเป็นตัวนี้จ่ายลูกเป็นแบบนี้คู่เกิดมันเป็นแบบนี้คู่เกิดมันตัวนี้มันเก่งคู่เกิดแม่ลูกตัวนี้มันได้ชนแพง คือได้แบบนี้เขาไม่ได้บอกว่าลูกอีตรงนี้เกิดมาจะต้องได้ไปถึงสนามได้ไปชนราคาเท่านั้นเหมือนไอ้พี่มัน ไม่มี นะครับแค่เขาบอกว่ามีโอกาสแล้วมันเป็นน้องตรงนั้นจริงๆนะครับมันมีมูลค่าในตัวมันนะครับ ไม่มีใครบอกหรอกเกิดมาปุ้งไอ้ไข่ใบนี้กูต้องได้เข้าสนามต้องได้เป็นคู่ประวัติศาสตร์ต้องเก่งกาจมันไม่มีใครการันตีได้ขนาดนั้นอันนี้ เราต้องเปลี่ยน mindset ตรงนี้ด้วยนะครับเปลี่ยน mindset ตรงนี้ด้วยนะครับนะฮะต้องเผื่อใจไว้ด้วยนะครับ เผื่อใจไว้ด้วยมองในมุมแง่การพัฒนา มันจะง่ายกว่า นะครับ มองในมุมแง่การพัฒนามันง่ายกว่า และอีกเรื่องหนึ่ง นะครับอันนี้ก็ฝากไว้แล้วกัน และอีกเรื่องหนึ่ง นะครับ ใช้สื่อโซเชียลให้เป็นประโยชน์ สื่อเนี่ย นะครับ มาพอดีมีเพื่อนผมส่งคลิปมาให้ดู นะครับเป็นคลิปของใครก็ไม่รู้นะครับ ทำตัวเป็น นักวิเคราะห์วิจารณ์นักพัฒนา นะฮะนักวิเคราะห์วิจารณ์นักพัฒนาทำวิเคราะห์วิจารณ์คนอื่น นะครับ วิเคราะห์วิจารณ์คนอื่นแต่ตัวเองไง ทำฟาร์มแล้วเจ๊ง นะครับต้องหนีไปทำงานต่างประเทศนะครับ ทำฟาร์มแล้วเจ๊งนะแต่ มาแนะนำคนอื่นนะ ตัวเองทำแล้วเจ๊งนะครับ แต่ไม่ผิดที่จะมาแนะนำนะครับแต่ที่คุณผิดคือคุณ ไปเอ่ยชื่อฟาร์มนั้นๆแล้วก็บอกว่าไก่เขาไม่ดีอย่างนั้นไก่เขาไม่ดีอย่างนี้นะครับมันเป็นอะไรที่แบบผมว่าคนใช้ไม่ได้อะ อันนี้ไม่ได้เข้าข้างนะหมายถึงว่าถ้าผมซื้อไก่ใครมาแล้วเอามาไม่ดีแล้วผมมาเอ่ยชื่อฟาร์มนั้นว่าเอาไก่คนนี้มาไม่ดีไม่ดีเนี่ย ถามว่า มันมีผลดีอะไรกับใครหนึ่งผลดีกับตัวมึงก็ไม่มี สองผลดีกับฟาร์มที่มึงเอ่ยถึงก็ไม่มีนะครับแต่ที่มันเลวร้ายกว่านั้นดิ มันกลับ ยกยออีกฟาร์มหนึ่ง อีกเหล่าหนึ่งขึ้นมาว่าเอาตรงนี้มาใช้ดีตรงนี้มาใช้ดีเหมือนแชร์ประสบเหมือนเปิดอกคุย แต่ผมถามหน่อย100 คนซื้อ100 ตัวแม่งเก่งไม่เหมือนกัน มึงจะเอาตัวเองมาตัดสินฟาร์มอื่นได้ยังไง นะครับ100 ตัวซื้อมาไม่เหมือนมึงเอาตัวเองมาตัดสินบอกไอ้ฟาร์มนี้ใช้ไม่ได้ไอ้ฟาร์มนี้เก่งกูซื้อฟาร์มที่มึงบอกว่าเก่งมาก็ไม่ใช้ไม่ได้ มึงรับผิดชอบไหม กูซื้อฟาร์มที่มึงบอกไม่เก่งมา แล้วเอามาเก่ง มึงรับผิดชอบคำพูดไหมนะครับอันนี้มัน แหมมันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนนะครับ การที่ เราจะทำสื่อออนไลน์หรือจะพูดให้คำแนะนำใครนะครับ อยู่ให้มันในหลักความเป็นจริงอยู่ในความกึ่งกลางอยู่ในหลักความถูกต้องไม่ใช่เอาสื่อออนไลน์หรือสื่อที่ตัวเองเป็นไปโจมตีใครชี้แนะแนะแนวนะครับเตือนสติในการทำในการพูดนะครับไม่ใช่ว่าจะเอาพูดดีใส่ตัวพูดช่วยคนอื่นอย่างนั้นอย่าไปทำเลยนะสงสารคนฟังแล้วสงสารฟาร์มที่คุณไปพาดพิงผมจะบอกให้นะครับมันไม่ยุติธรรมนะครับไก่คนก็ชอบไม่เหมือนกันเอ้าคุณก็พูดกันอยู่ไก่ก็ชอบไม่เหมือนกันไก่เก่งแต่ละคนไม่เหมือนกันสไตล์ความชอบแต่ละคนนี่คุณเล่นเอ่ยชื่อฟาร์มเลยถ้าเขาฟ้องร้องคุณทำนะครับคุณอาจจะแน่คุณอาจจะจริงแหละนะครับแต่ผู้ใหญ่ดูที่เขาฟาร์มใหญ่ๆผู้ใหญ่แล้วเขาไม่ทำนะมันไม่แปลกเลยซุ้มฟาร์มคุณได้ล้างสุ่มคุณได้ขายพรมคุณก็ได้รื้อ นะครับไม่แปลกเลย mindset เนี้ย นะครับเพราะจิตใจคุณเป็นคนแบบนั้นนะครับจิตใจคุณไม่เคยมีโอกาสให้โอกาสคนจิตใจคุณไม่มีที่จะคิดดีกับใครนะครับคุณไม่ชอบใครคุณจะเหยียบย่ำเขามันไม่มีอะไร 100% มันไม่มีอะไรแน่นอนนะครับผมเอาไก่ใครมาไม่ดีผมก็ไม่เคยมาพูดเอาลงโซเชียลไม่ดีมันไม่ดีเพราะอะไรหาเหตุที่เอามาดีดีเพราะอะไรหาเหตุบางคนบอกอีกเหล่าหนึ่งไม่ดีผมก็ยังไม่ว่าอะไรเลย นะครับผมก็ยังไม่ว่าอะไรเลยผมก็มาทำของผมดูว่ามันไม่ดีเพราะอะไรมันไม่ดีจริงไหมนะครับไม่เคยเอามาพูดลงโซเชียลนะครับไม่เคยมาพูดลงโซเชียลแล้วอีกอย่างหนึ่งนะเด็กเกิดมาเนี่ย นะครับเด็กเกิดมาเนี่ยมันยังไม่มีความรู้อะไรเลยนะครับโตมามันถึงมีความรู้อ่านหนังสือได้ถึงโตมาเป็นพวกเราคนเหมือนกันครับวันนี้ทำไก่ไม่เก่งนะครับปีนี้ทำไก่ไม่เก่งปีหน้าเขาอาจจะเป็นไก่ที่ชนแพงที่สุดในประวัติศาสตร์ก็ได้ นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยอย่าไปย่ำยีใคร อย่าไปดูถูกใครอย่าไปว่าใคร เชื่อผมเถอะนะครับวันนี้ไอ้นี่อาจไม่ใช่คนดีวันพรุ่งนี้เขาอาจกลับตัวกลับใจได้นะครับเขาอาจจับตัวกลับใจได้นะครับคนเราไม่มีใครชั่ว 100% แล้วไม่มีใครที่ดี 100% ผมเคยเห็นคนที่ดีๆโอ้ ผมไม่ขายหรอกผมกลัวไปไม่เก่งตัวนี้ไปไม่เก่งกลัวลูกค้าไม่ดีนะครับทุกวันนี้นะหลอกสวมเวิร์กขายไก่คนอื่นเขาด่ากันทั้งโซเชียลก็มีนะคนดีก็พังก็มีคนไม่ดีกลับมาเป็นคนดีก็เยอะแยะไป อดีตก็คืออดีตอยู่ที่เราพิจารณานะครับไม่ใช่เอาเขามาว่า ไม่ใช่ เอาเขามาพูดอยู่ในเรื่องเมื่อ10 ปีที่แล้วหรือเรื่องเมื่อหลายปีที่แล้ว ทุกคนมีโอกาสแก้ตัวหมดนะครับถ้าเขาไม่ดีคุณอย่าไปยุ่งกับเขาแต่คุณไม่มีสิทธิ์ไปวิพากษ์วิจารณ์ใคร นะเหมือนผมเนี่ยไม่เคยไปวิพากษ์วิจารณ์ไก่ตัวนั้นไก่ตัวนี้ฟาร์มนั้นผมไม่เคยพูดนะครับผมไม่เคยพูด มองให้พ้นปลายเท้าตัวเองก็พอ นะครับมองให้พ้นปลายเท้าตัวเองก็พอไม่ต้องมองข้ามหัวคนอื่นไปหรอก มองแค่ปลายเท้าตัวเองก็พอนะครับก็ฝากไว้นะครับวันนี้ก็ผมไม่มีอะไรมากเหมือนแบบระบายนะครับเหมือนระบายนะฮะแต่ถ้าใครมีความคิดเห็นยังไงคอมเมนต์ไว้ครับผมว่าเรื่องนี้ว่าความคิดผม mindset ผมหรือคำพูดผมมันผิดถูกขนาดไหนก็ลองพิจารณาดูด้วยกันนะผมว่านะ ไม่เกินจริงจากที่ผมพูดหรอกนะครับ ทำอะไรเนี่ยนะอย่าไปให้คนอื่นเขาเดือดร้อนนะครับ แล้วก็ อย่าให้ตัวเองเดือดร้อนนะครับ ฝากไว้ครับสวัสดีครับ